สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีประเทศไทยของเรานะฮะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อดิศรแฟมิลี่ครับ แล้วก็อดิศรสตอรี่จ้านะครับ ตื่นเช้าวันศุกร์มา วันนี้ ฝนตกนะครับ ตอนนี้ยังไม่หยุดเลยนะครับ ฝนตกตั้งแต่ตอนไหนทุกคนช่วยบอกผมหน่อยนะฮะนะ ก็ เมื่อคืนก็นอนหลับฝันดีนะครับ ทุกคนแบบโอ้โหตื่นถึงเช้าเลย เช้ามาได้ยินเสียงฝนตกป๊อกแป๊ะป๊อกแป๊ะป๊อกแป๊ะนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันซึ่ง เป็นเช้าที่สดใสหรือ เขาเรียกอะไรนะ ต้นไม้ชุ่มฉ่ำนะฮะต้นไม้ชุ่มฉ่ำนะฮะวันนี้ก็ถือว่าประหยัดค่าน้ำประปาได้เยอะมากนะครับอ่าแล้วก็ พูดง่ายใครที่ปลูกต้นไม้ ใครที่ทำไร่ทำนาทำสวนทำการเกษตร จะชอบฝนตกนะครับนะแต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ตกทั้งวันนะครับ อย่างน้อยๆในช่วงตอนกลางคืนจนถึงเช้าเนี่ยฝนตกเนี่ยมันทำให้ต้นไม้ชุ่มชื่น ดินชุ่มชื่นนะครับปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร แล้วก็ให้ผลผลิตดีนะครับสายๆมาไอช่วงเช้า ถ้าหยุดเนี่ย มันก็จะดีแต่ถ้าไม่หยุดเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหานะครับ เพราะว่าคนจะต้องเดินทางนะครับนะ คนจะต้องเดินทางเดินทางไปไหน ไปซื้อกับข้าว ไปส่งลูกไปโรงเรียนไปทำงานนะครับ ไปทำธุระติดต่อนู่นนี่นั่นนะครับ โดยเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็เป็นเวลาราชการ ก็หลายๆคนถ้าไปติดต่องานราชการก็ต้องไปแต่เช้านะครับ เช่นโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ ตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะครับ เพื่อที่จะไปเอาคิวนะครับ นี่ก็คือ ภารกิจของแต่ละคนเนาะ อันนี้ผมก็ยกตัวอย่างเพราะว่าผมก็เที่ยวไปโรงพยาบาล นะครับ เที่ยวไปโรงพยาบาลนะฮะ ก็ พาทั้ง ครอบครัวไปเนาะอืมก็นั่นแหละครับ ฉะนั้นหลายๆคนก็จะมีประสบการณ์ ประสบการณ์ในการใช้ชีวิตและก็การ เดินทางนะครับ ก็ช่วงนี้สิ่งที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากฝนตก ถ้าฝนไม่หยุดก็คือ หนึ่ง น้ำท่วมขังนะครับ ตามขอบพื้นผิวจราจร ถนนลื่นนะครับ ก็ใครที่ขี่จักรยานยนต์ขับรถมอเตอร์ไซค์ขับรถยนต์หรือรถทุกประเภทนะครับ ทุกคนก็บางทีในระยะสายตาเราอาจจะมองมองเห็นว่ามันไม่มีอะไร แต่บางทีมันอาจจะมีน้ำแต่ถ้ามันเป็นน้ำที่มันเจิ่งนองมากๆเนี่ย มันก็จะสไลด์ได้นะครับสำหรับล้อรถโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์นะทุกคนมอเตอร์ไซค์นี่คือถ้าเลื่อนนี่คือล้มนะครับ เห็นหลายๆคนแล้วนะครับ รวมถึงสมัยก่อน น้องนิสิตนักศึกษานะครับนะ ขับรถดู ดู เนี่ยมันไม่มีอะไรครับแต่มันลื่นครับถนนมันลื่นครับก็ล้มต่อหน้าผมเลยนะครับทุกคนนะฮะ สาวๆขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็มองนั้นมองนี้ ปรากฏว่าอยู่ดีๆมันลื่นมันไปเลยครับน้องตอนนั้นเห็น สองคนหนึ่งครับคนหนึ่งเขาขี่รถตามกันมากับเพื่อนนะก็ ก็เป็นอะไรที่นี่แหละต้องมาเตือนกันนะครับทุกคนนะฮะก็หลายๆคนที่มีประสบการณ์และยังไม่มีประสบการณ์ก็อย่ามีเลยนะครับประสบการณ์ประสบอุบัติเหตุนี่เป็นสิ่งที่ ไม่น่าจดจำเท่าไหร่นะครับวันนี้ตื่นเช้ามา อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยนะครับนะ จะได้สดชื่นเพราะดูแบบตื่นมาแล้ว อากาศก็ดีอยู่นะครับแต่เหมือนเหมือนเราเหมือนเรางัวเงียยังไงไม่รู้ <laughs> ต้มต้มน้ำไว้ละเดี๋ยวสักหน่อยนะฮะก็จะกินหากาแฟมาทานนะทุกคน วันนี้เหตุการณ์เหตุข่าวสารบ้านเมืองผมยังไม่ได้ดูนะฮะมาปุ๊บก็ขึ้นไลฟ์เลยทุกคนนะอาบน้ำอาบท่าเสร็จปุ๊บมาขึ้นไลฟ์เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจนะครับ นะ จังหวัดไหนอยู่อยู่จังหวัดไหนกันบ้างก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันด้วยใต้คลิปนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดียามเช้านะฮะ หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นว่าอดิศรมาไลฟ์ตอนเช้าด้วย ขึ้นอยู่กับ จังหวะและโอกาสครับบางทีตอนเช้าบางทีตื่นเช้ามาก็จะดูนั่งดู คลิปแม่นกน้อยก่อนนะฮะ ส่วนใหญ่ตื่นเช้ามานึ่งข้าวอยู่หลังบ้านก็ มือถือก็จะนั่งดูแม่นกน้อย <laughs> หลังดูแม่นกน้อยเสร็จนะถึงถึงขึ้นไลฟ์นะครับแต่วันนี้ก็คือมาขึ้นไลฟ์ก่อนเลยนะฮะก็เดี๋ยวไปตามดู ชอบดูวิธีการใช้ชีวิตของแม่นกน้อยครับแม่นกน้อยกับปู่สำนะฮะ แล้วก็ดูความน่ารักน้องมังกรน้องมิเกลนะครับ พี่หนึ่งพี่เมย์นะครับย่าทิพย์นะครับ ดูการทำคอนเทนต์นะครับที่เป็นแบบ Family ดูการใช้ชีวิตแบบครอบครัวแล้วก็เชิงธุรกิจ นะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ มันต้องมีสักวันหนึ่งแหละทุกคนนะครับทุกคนถ้าใครที่ คุณเป็นคนดีคุณทำดีสักวันหนึ่ง คุณความดีของคุณก็จะต้องประจักษ์นะครับประจักษ์ต่อใครประจักษ์ต่อครอบครัวแล้วก็ ประเทศชาติสังคมรอบตัวคุณนั่นแหละนะครับนะคนดีไปอยู่ที่ไหนก็ดีครับต้นไม้ดีไปอยู่ที่ไหนก็เจริญครับนะฮะ มันจะมี มีแต่คนที่เป็นกัลยาณมิตรส่งเสริมสนับสนุนนะครับให้มีหน้าที่มีการงานทำมี อาชีพนะครับเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงบิดามารดาได้แล้วก็ มันจะไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วเนาะมันคือความสุขในการใช้ชีวิตนั่นเองนะครับการอยู่ใน ชุมชนที่ดีสังคมที่ดีประเทศชาติที่ดีมันก็ทำให้ มีความสุขในแต่ละวันนะครับนะนี่คือสิ่งที่ผม ดูจาก คลิปของยานกนะครับ แล้วผมก็ว่า ในประเทศไทยเรามีมีกี่คนที่ทำได้แบบนี้ นะครับถึงยานกไม่ใช่ช่องใหญ่นะครับทุกคนแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบดูคือ คนรวย เขาทำอะไรบ้างนะยานกกับ ยานกนะ ยานกปู่พรมนะดูว่า วิถีชีวิตของคนรวยเขาทำอะไรบ้าง การใช้ชีวิตเป็นยังไงการ ทำอะไรต่างๆเป็นยังไงเนาะคือผมเนี่ยผมดูแล้ว มันก็มีความสุขมีความบันเทิงแล้วก็มีความรู้ครับยานกถ้ายานกมาฟังอยู่นะฮะ คือดูแล้วก็เพลินดีครับยานกเป็นแบบการเล่าเรื่องที่ เป็นวิถีชีวิตแบบ ถ้าจะบอกว่าบ้านๆก็ไม่ใช่บ้านๆนะยานกไม่ใช่ไม่ใช่คนชาวบ้านนะครับยานกยานกเป็นเศรษฐีนะครับแต่ยานกทำตัว ไม่ได้ติดหรูไม่ได้ติด สังคมแต่ยานก ทำทุกอย่าง <laughs> ทำงานกับคนงานก็ทำ ถ้าเป็นบางบริษัทนี้เขานั่งดูตรวจงานเฉยๆอ่ะเห็นเห็นไหมอันนี้ผมเทียบให้ดูนะครับนะการเข้าสังคมอ่ะวางตัว ไม่ว่าจะมูลนิธิมูลนิธิการออกไปทำร่างทองนู่นนี่นั่นนะครับ การลงมือทำจริง การไปถ่ายรายการ ถวายพระพรนะ ที่ เอ็น บี ที นะในนามของมูลนิธินะรวมถึง การให้ให้ทานกับเพื่อนร่วมงานอ่ะ มันเป็นเหมือนแบบเออมันมันดูมีความรักความสามัคคีดีครับยานกคือ อ่าวันเกิดวันสำคัญอะไรประมาณนี้นะครับมีกิจกรรมหรือขึ้นบ้านใหม่ของลูกค้าไปขึ้นบ้านใหม่เนี่ย เสร็จกิจกรรมก็ ทานทานของยานกก็คือ ผลไม้ก็แบ่งกันไปกิน เงินก็ให้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นนู่นนี่นั่นนะครับสร้างความบันเทิงทำให้คนงานเขา มีความสุขนะครับทุกคนไขว่คว้าก็คือหาเงินครับหาเงินไปทำไมก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวครับนะ ไม่มีใคร มีมี มีใคร มีใครเห็นแล้วมันมันคิดอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีนะฮะ คือคือดูแล้วมันก็เพลินดีครับย่านกนะฮะนะ แล้วก็ไปดูย่าหน่อยนะครับไปดูย่าหน่อยปู่สามทำเกษตรนะฮะก็ไปดูกิจกรรมย่าหน่อยทำย่าหน่อยย่าหน่อยก็เห็นไหมเป็นคนรวยที่ ทำตัวติดติดดินเหมือนกันนะก็เป็นวิธีเกษตรอันย่าหน่อยนี่คือเกษตร เต็มเลย ทำไร่ทำนา <laughs> ปลูกอะโวคาโดนี่ สาเหตุที่ผมจะปลูกอะโวคาโดเพราะไปดูของย่าหน่อยนะครับนะย่าหน่อยพาปลูกนะ ก็เลยเออปลูกไว้มันต้องได้กินแหละเออ เพราะว่าดินแถวบ้านผมดินดีนะเขาเอาลิ้นเขาเอาผลไม้ลิ้นจี่มาปลูกก็ยังมีเลยผมยังไม่รู้ว่า เหลือทุเรียนนะทุเรียนเนี่ยพ่อบอกว่าสวนคุณครูปลูกอยู่นะแต่ว่าไม่น่าจะได้ อ่า ตอนนี้เด็กๆมากวนผมเพราะว่าทุกเช้าเขาจะมารายงานตัวแต่วันนี้ผมผมไม่ได้ออกไปลูบหัวเขาเขาจะชอบให้เราออกไปเล่นด้วยไปลูบหัวเขาครับทุกคนนะ อ่ะก็ก่อนลงไลฟ์นะครับสำหรับเช้านี้นะฮะเดี๋ยวผม ไป รับรายงานตัวของลูกๆก่อนลูกๆผมจะ ทุกเช้า ทุกเช้าเขาจะให้ผมรายงานตัว เขาจะต้องมารายงานตัวกับผมครับ นั่งลงนั่งลงนั่งลง โอ้ยเพื่อนละเพื่อนละ ไปไป พากันเปียกก็เยอะเลย ฝนตกครับทุกคน เด็กๆเด็กๆเปียก โอเคครับโอเคครับ โอ้เสื้อพ่อก็เปียก หมวก หมวกใส่ทำงาน ฝนตกครับ บรรยากาศหน้าบ้านครับก่อนลงไลฟ์ ฝนตกครับทุกคน อะโวคาโดไม่รู้เป็นไงบ้างเดี๋ยวให้ฝนหยุดตกก่อน นะครับ คืออยากให้ใบมันแบบ อยากให้ถ้าเราจะรู้ว่าต้นไม้มันติดไม่ติดเราต้องสังเกตใบมันครับถ้าลงดินแล้วถ้ามันไม่คืน กลับมาสวยงามเนี่ย อาจจะต้องได้ย้ายจุดปลูกนะ เพราะว่า ต้นไม้ถ้าจะติดเนี่ยก็คือมันจะต้องเขียวครับทุกคน เขียวเลยนะครับ ฝนตก ตกตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะก็สำหรับ ไลฟ์แรกของวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่มา ทักทายนะฮะมาชมคลิปย้อนหลังให้นะครับอดิศรแฟมิลี่ครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับ มีโชคมีลาภก้อนใหญ่กันทุกคนนะครับสำหรับแฟน เอฟ ซี ช่องนะครับแฟนๆช่องแล้วก็ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ